โครงการพัฒนาเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ให้ได้มาตรฐาน กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการผลิตมันสำปะหลังปลอดภัยตามมาตรฐาน จี เอ พี ภายใต้โครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ประจำปีงบประมาณ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัตถุประสงค์โครงการมีดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจในการผลิตมันสำปะหลังสะอาด ปราศจากโรคใบด่าง และมีคุณภาพดี ตรงตามความต้องการของตลาด สอง เพื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการผลิตและการแปรรูปมันสำปะหลัง สาม เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ถึงประโยชน์ของมันสำปะหลัง เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเป็นเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่บ้านหนองแวงไร่ หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่แปด และหมู่ที่เก้า ตำบลในเมือง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น จำนวน สี่สิบ ราย พื้นที่เข้าร่วมโครงการรวม แปดสิบ ไร่กิจกรรมมีดังนี้ อบรมเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลังจำนวน สาม ครั้ง เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้เรื่องการผลิตมันสำปะหลังสะอาด และส่งเสริมให้เกษตรกรใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการผลิตและการแปรรูปมันสำปะหลังตามวัตถุประสงค์ของโครงการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เขาจ้างคนปลูกต่อมือเฉลี่ยคือเอามือละสิบมือละสิบคน ต่อห้าไร่ มันก็สิตกอยู่ประมาณสามพันเนาะค่ะค่าจ้าง
และได้รับปัจจัยการผลิตเป็นท่อนพันธุ์มันสำปะหลังจำนวน สองหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบ ลำ และปัจจัยการผลิตสำหรับจัดทำแปลงต้นแบบพื้นที่หนึ่งไร่ รายการมีดังนี้ ปุ๋ยเคมีสูตร สิบห้า เจ็ด สิบหก จำนวน หนึ่งร้อย กิโลกรัม ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 จำนวน ห้าสิบ กิโลกรัม โดโลไมต์จำนวน ห้าสิบ กิโลกรัม ปุ๋ยคอกจำนวน ห้าร้อย กิโลกรัมเชื้อราไตรโคเดอร์มา หนึ่งร้อย กรัม เทปน้ำหยดขนาด สี่สิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งพัน เมตร ได้มีการมอบให้เกษตรกร เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อปลูกในช่วงฤดูฝน ผลที่ได้จากการอบรมในครั้งนี้ เกษตรกรจำนวน สี่สิบ ราย เข้าร่วมการอบรมครบถ้วนทั้ง สาม ครั้ง และเกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจถึงสถานการณ์การระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง สามารถสำรวจเฝ้าระวัง และสามารถป้องกันโรคใบด่างมันสำปะหลังในพื้นที่ของตนเอง และถ่ายทอดให้กับเกษตรกรแปลงข้างเคียงได้ เกษตรกรมีความตระหนักถึงการจัดทำแปลงพันธุ์มันสำปะหลังสะอาด ปราศจากโรคใบด่างมันสำปะหลัง เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดี ส่งผลให้เกษตรกรจำหน่ายผลผลิตได้ในราคาที่สูงขึ้น และสามารถจำหน่ายท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง เป็นการเพิ่มรายได้ให้มากขึ้น